อย่างที่บอกครับผมช่วงนี้กูรู้กูรูเราจะมาจัด สิบเอ็ด ตัวจริงในแบบของพี่นัทสับหมดแม็กซ์สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ของเรา
อืม อืม อืม
สิบเอ็ด ตัวจริงในสัปดาห์นี้ที่พี่นัทว่าครับผมเรามาเริ่มกันเรานับเป็น week by week นั่นหมายความว่าสัปดาห์หน้าเริ่มกันใหม่เขาเริ่มจากศูนย์
เราเริ่มใหม่หมด อืม
เท่ากันหมดนะครับผมพอมาถึงหน้าจอนะครับให้เรากดคำว่าจัดทีมของฉันนี่นะครับอันที่สองนะครับเราจะมีงบแปดสิบล้าน
ครับ อืม
ในการเลือก สิบเอ็ด ตัวจริงที่คุณคิดว่าสัปดาห์นี้จะต้องมาแน่นอนซึ่งพี่นัทเลือกดาวิดเดเคอาร์เป็นผู้รักษาประตูเว้ยเฮ้ยทำไมครับพี่นัท
อืม อืม แน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าถ้าเราจะเลือกโกไหมเราเลือกตัวที่เรารู้สึกว่ามันไม่เสียประตูแน่ๆส่วนใหญ่ผู้รักษาประตูอ่ะถ้ายังไงผมจะพยายามเลือกทีมใหญ่ไว้ก่อนอย่างในสัปดาห์นี้อาจจะพวกทีมใหญ่นะครับอย่างแมนยูได้เจอกับคริสตัลพาเลสอาร์เซนอลเจอเวสต์แฮมลิเวอร์พูลเชลซีตีกันเองอ่าอย่างแมนซิตี้ก็ต้องไปเยือนวูฟผม
ครับผม ครับผม
ก็มีโอกาสเสียประตูอยู่
เลยรู้สึกว่าถ้าถ้าจะเลือกผู้รักษาประตูสักคนเนี่ยก็เลยขอไปที่ดาบิดเดเกอาอันนี้มันเป็นทีมเขาเรียกว่า mock up มาก่อนนะอันนี้คือผมยังไม่ได้ save อะไรนะ
ยังไม่ได้ save นะ
อ่า
แต่แต่เตรียมไว้เตรียมไว้แต่ปรับแต่จะเราแนวนี้แหละอาจจะปรับนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเอง
เตรียมไว้แล้ว ครับผมอ่ะแบ็กซ้ายเชมุสโคแมน
อ่าเป็นของเอเวอร์ตันเพราะว่าค่าตัวก็ไม่ได้แรงมากและที่สำคัญก็คือพอเป็นผู้เล่นตำแหน่งแบ็คอ่ะมันก็มีโอกาสที่จะเปิดบอลทำ
ครับ
assist อะไรได้มากขึ้นนะครับแล้วเอเวอร์ตันเนี่ยเป็นอีกทีมที่โปรแกรมผมรู้สึกว่าไม่ไม่หนักเท่าไหร่เพราะว่าเปิดบ้านเจอกับเวสต์บรอมวิช
อ่ะคนต่อมาครับเจมส์จัสติน
เจมส์จัสตินอันนี้ตัวสูตรเล่นมันมันเล่นไม่ค่อยดีหรอกแต่ว่า
เออ ทำไมตัวสูตรนี่คือยังไงพี่อธิบายเพิ่มตัวบางคนไม่รู้ตัวสูตรคือโกงมากพี่นัทโกงเหรอวะ
ค่า ตัวสูตร ไม่ไม่โกงคือค่าตัวมันถูก
อ๋อ
ค่าตัวคือสี่จุดห้า เองมั้ง
ไม่ได้สูงมากเลยนะ สี่จุดห้า
แล้วมันได้ลงแน่ๆเพราะเปเรล่ายังเจ็บอยู่
ถูกถูกมาก แล้วมันลงแน่ๆ
ครับผม
แล้วมันลงแน่ๆแล้ว
อ่าอย่างน้อยมีสองคะแนนตุนอยู่แล้ว
อย่างน้อยอ่ะอย่างน้อยสองแน่ๆแล้วก็บวกกับเลสเตอร์เล่นในบ้านเจอเบอร์ลี่ด้วยมันก็จะมีคะแนน clean sheet ที่เพิ่มเข้ามา
ครับผม
ก็เลยเลือกในตัวของเจมส์จัสตินเข้าไป
ครับ
อืม
เอ็กเตอร์เบเยรินครับผม
เหมือนกันเหตุผลคล้ายๆทางสมูสโคแมน
ครับผม
นี่ผมเลือกแบ็คแบ็คหมดเลยเนี่ยเออเพราะว่าอาร์เซนอลเจอโปรแกรมไม่หนักแล้วเบเยรินเนี่ยในการเล่นของอาร์เซนอลนัดแรกนะครับอาร์เซนอลเล่นระบบหลังสามแล้วเบเยรินเนี่ยเล่นเป็นแบบวิงแบ็คเลยเท่ากับว่าเขาจะมีส่วนร่วมกับเกมรุกมากขึ้น
ครับผม คนต่อมาปัสคาลสจวต
อ่าน่ะเป็นของลีดอ่าของลีดยูไนเต็ดนะครับที่เลือกเพราะว่าคือจัดตรงอื่นมาก่อนแล้วตังค์มันเหลือแค่นั้นเอาที่มาลงแล้วคือพวกน้องใหม่อ่ะ
ครับผม
แล้วลีดมันเจอฟูลแลมไง
ครับผม
ใช่แล้วค่าตัวใช่ลีดเจอฟูลแลมแล้วค่าตัวมันไม่ค่อยแพง
มันก็เออมันก็ สี่ล้านเองในเกม
เออ
พอมองมากองกลางมีแมนยูสองตัวเลยมาคัส แรดฟอร์ดกับบรูโน่แฟร์นันเดสก็มีบาร์โดซิลวาใช่ไหมฮะ
ใส่เดอะบอยไม่ได้มันแพงไงเป็นตัวที่ผมอาจจะเอาออกในวินาทีสุดท้ายนะ
อืมหมายถึงใคร
แบร์นาโดซินวาสาเหตุไม่ใช่สาเหตุคือมันเช็คฟิตอยู่
ครับผม
เออเดี๋ยวขอดูว่าไกลแต่ว่าอยากใส่เอาไว้ก่อนเดี๋ยวลืมเพราะว่ามันก็น่าสนใจเพราะว่าโอกาสลงมันก็มีอยู่แล้ว
มีคนถามว่าถ้ากด confirm ส่งทีมไปแล้วแก้ไม่ได้ใช่หรือไม่
ใช่ใช้วิธีผมไหมผมจัดไว้เสร็จแล้วแต่ผมยังไม่กด confirm นะคือถ้าเข้ามาตรงจัดทีมเนี่ยเราไม่ต้องจัดใหม่มันจะค้างที่เราจัดไว้อยู่แล้วเหลือแค่กด
อ่ะ
confirm เลือกกัปตัน
นี่
รออยู่นะครับ
ดังนั้นอ่ะมาต่อบรูโน่แฟร์นันเดสแล้วก็บาร์โดซิวาปิแอร์อเมริกโอบาเมยอง
อย่างที่บอกแหละ นั่นแหละมันก็ต้องมีอ่ะเออบาง
ครับผมข้างหน้ามีโอลิวัสโอลิสกินกับแฮร์รี่เคน
โอลิวัตกิน โอลิวัตกินโอลิวัตกิน อุ่นเครื่องล่าสุดยิงแมนยูด้วยใช่ไหมเออกำลังแบบ
ยิงแมนยูด้วยเป็นประตูชัยให้วิลล่าชนะหนึ่งศูนย์
กำลังมั่นใจแล้วก็ผมรู้สึกว่าไอ้พวกนักเตะใหม่ของเปิดตัวกับผู้ทีมพวกนี้
ครับ
ส่วนใหญ่มันมีโอกาสที่จะมีของมาปล่อยราคาเป็นมิตรด้วย
ครับ
คือที่เลือกจากโอลิวัตกินเนี่ยสาเหตุหนึ่งเพราะว่าผมหมดไปกับบรูโน่หมดไปกับโอบาเมยองไปแล้ว
อ่าอ่ะ
เออ ผมต้องย้ำลงไปแล้วก็คู่เขาคือ อันเนี้ยวัดใจแต่เอาเชื่อสถิติมันชอบยิงเซาท์แฮมป์ตัน
อ่า
แฮร์รี่เคน
มีคนถามว่าเฮ้ยถ้าผมจะเปลี่ยนระบบแผนการเล่นเป็น สามสี่
อ่า
สาม ทำอย่างไรเดี๋ยวผมกดให้ดูนะสมมุติว่าถ้าหากคุณอยากได้แผน
ได้ อ่า
สาม สี่ สาม
อ๋อ
ให้เรากดไปที่ตัวนี้นะครับผมและเลือกตำแหน่งเป็นกองหน้า forward
อ่าแล้วก็เลือก อ่า forward
ปุ๊บ
มีตัว สี่จุดห้า ไหม
สี่จุดห้า มีสักหนึ่งตัวไหม นี่ครับ
ปึ๊บอ่ะกอง
อ่า
ตรงนี้ก็จะเป็นระบบ
หน้าก็จะมาสามละ
สาม สี่ สาม
ใช่
คุณอยากได้กลางห้าตัว
อ่า
คุณก็ตัดตัวไหนตัวออกไป
คุณคุณก็ตัดหน้าออกไป
ตัดหน้าออกไปแล้วก็ไปเลือกเป็นกองกลาง
เพราะว่ากองกองหลังเนี่ยอย่างน้อยคุณต้องมีสาม
ครับผม
อ่ากองกลางอย่างน้อยคุณต้องมีสามกองหน้าอย่างน้อยต้องมีสอง
ครับ ครับ
เออแล้วคุณจะเติมตรงไหนก็เติมไปได้เลย
ดังนั้นเนี่ยก็เป็นการระบบเปลี่ยนแผนการเล่นด้วยวิธีของแมนนวลไปก่อนดังนั้นอันนี้คือเป็นเวอร์ชันแรกเดี๋ยวอีกหน่อยนะครับผมเราสามารถเลือกเปลี่ยนได้ที่
ใช่ ใช่ ใช่
formation แน่นอนนะจ๊ะ
ใช่ใช่ใช่
นะครับสัปดาห์หน้าหวังว่าคุณที่ดูไลฟ์อยู่จะติดหนึ่งในร้อยได้รางวัลจากเราและถ้าหากเป็นที่หนึ่งก็มารับรางวัลเงินแสนจากเบลขอบสนามนะครับผมแล้วกลับมาพบกับรู้มากGGได้ใหม่พุธหน้าห้าโมงเย็นวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
My brother some alligators, alligators, alligators.